ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะตามน้องปอเช่นะคะ ไปพบกับลูกไม้ใต้ต้น น้องนกสโรชินค่ะมีดีกรีเป็นถึงหลานปา ‘เบิร์ด ธงไชยกันเลยทีเดียว คนนี้สวยมากตาคมเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยจ้า
คุณผู้ชมค่ะนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหลานสาวของพี่ ‘เบิร์ด ธงไชยอย่างแน่นอน ก็เรื่องราวของเธอถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ เป็นคนที่หาตัวจับยากมากทีเดียว ปอร์เช่เลยต้องบุกมาถึงมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดเลยล่ะค่ะ เราไปรู้จักตัวตนของเธอพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ขอจับมือหน่อยอุ้ยนี่ตัวเป็นๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ
แบบว่าเห็นพี่เบิร์ดพูดถึงมานานมากนี่น้องนกเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะนกสโรชินแม็กอินไตค่ะ
โอ้ยแม็กอินไตด้วยโอ้ยแบบอยากเจอมาตั้งนานแล้วเห็นแบบพูดถึงกันในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็พี่เบิร์ดก็มีพูดถึงด้วย
<laughs> ค่ะ
เป็นไงคะกดดันไหม
ช่วงแรกๆก็กดดันนะคะเพราะว่าพอมันออกไปในเน็ตเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ positive แล้วก็ negative comment เกี่ยวกับเราเราก็แบบกดดันนิดนึง
มีแนวลบด้วยเหรอคะ
ก็มีนะคะมีอยู่บ้าง
อย่างเช่น
แบบไม่สวยเลยแบบเนี่ยเหรอสวยเหรอก็ธรรมดานะแบบ
เฮ้ย อะไรนี่คุณผู้ชมมาดูตัวจริงได้ หน้าน้องดีกว่าหน้าปอเช่เยอะมากอ่ะ น้องอายุ19เองนะ
งานนี้ก็อดถามพี่เบิร์ดไม่ได้ ไปฟังกันค่ะว่าพี่เบิร์ดจะพูดเกี่ยวกับหลานสาวคนสวยว่ายังไงบ้าง
ไอ้สวยหรืออะไรเนี่ยพี่เบิร์ตไม่เท่าไหร่แต่ว่าน้องหลานนี่เรียนเก่งมากครับคือต้องชมเขาเรียนเก่งแล้วก็เขาจะทำอะไรก็ตามที่บอกว่าแต่ต้องเรียนเก่ง ต้องเรียนให้ได้ดีครับผมหล่นมาสักนิดนึงไม่ให้ทำแล้ว
ถ้าน้องจะเข้าวงการนี่สนับสนุน
เข้าวงการก็ไม่สนับสนุนแต่ว่า ไม่สนับสนุนแต่ว่าไม่ได้ห้ามเขาในชีวิตของเขาแต่ว่าเขาต้องเรียนให้เก่ง การเรียนต้องไม่ตก ถ้าตกก็บ้องบ้องบ้องไปเรื่อยๆ
พี่เบิร์ดชมขนาดนี้ก็ต้องเอามาถามหลานคนเก่งกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ไหนลองเล่าให้ฟังซิเรียนเก่งยังไงบ้าง
คือตั้งแต่อนุบาลคือนกจะแบบได้เกรดแบบเกรด4หมดมาตลอดค่ะก็เลยแล้วเวลาเกรดเราออกเราก็จะเอาไปให้ปู่ดูทุกครั้งเวลาที่เจอกันอะไรเงี้ยปู่ก็จะแบบโอเคแบบรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วตอนเด็กๆก็จะมีแบบว่าให้4คือได้เกรด4ตัวนึงให้1,000อะไรอย่างงี้ด้วย
ว้าว
ใช่ค่ะแล้วคือเราได้ทุกตัวแล้วก็โอ้รวยเลย
คุณผู้ชมค่ะ นอกจากได้เกรด 4 เป็นประจำแล้ว นกสโรชินยังมีความเก่งขั้นเทพ พอเรียนจบมัธยม 4 ก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เลย โดยตอนนี้เรียนปี 2 แล้ว เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.8 แหม ผลการเรียนแบบนี้พี่เบิร์ดก็คงไฟเขียวถ้าหลานสาวจะเข้าวงการ แล้วเจ้าตัวล่ะคะว่ายังไง
อยากเข้าวงการไหมเนี่ยถามจริง
ตอนแรกๆตอนเด็กๆนี่แบบไม่ได้มีความคิดที่จะเข้าเลยค่ะเพราะว่าเราเรียนอย่างเดียวเลยแต่พอโตมาแล้วที่นกบอกว่านกสอบเทียบไปแล้วตอนนั้นมันเหมือนมีเวลาว่างเราก็เลยแบบลองดูแล้วพอทำแล้วเราก็ชอบก็เลยแบบลองดูก็ดีนะ
สำหรับสาวสวยคนนี้เคยผ่านงานถ่ายแบบลงนิตยสารมาบ้างแล้ว ปอร์เช่เลยอยากให้โชว์ความสามารถที่นอกเหนือจากหน้าตาสวยคมเข้ม เจ้าตัวบอกว่าถนัดการเต้นโดยเฉพาะแนวฮิปฮอป พร้อมจะดูกันหรือยังคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Okay, now snapbacks and tattoos. Rap fact, I'm that dude. My backpack got cash that I make an ass clap like tap shoes. I'm international. Y'all niggas vaginal. I pass through, fresh to death. You now enter swag school. Ladies holding kisses, swagger cold and sickness team.
ยังค่ะ ยังไม่พอ เป็นถึงหลานสาวซุปตาต้องมากความสามารถ ก็เลยขอให้ลอง acting บทนางร้ายดูสักเล็กน้อย
เป็นไงบ้างอะ สนุกมากปะ ไหนบอกไม่รู้ไงว่าเราเป็นใคร และเข้ามาทำความรู้จัก มาเอาผลประโยชน์มาตีสนิทกับเรา พอได้ทุกอย่างก็หายไปอย่างเงี้ย
เรียกว่าจิกจนกล้องแทบแตกเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการโชว์พลังเสียง ไปฟังกันค่ะว่า หลานสาวจะพอสู้ปู่เบิร์ตไหวไหม
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ ไม่อยากฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
แหม เรียกได้ว่าเก่งทั้งการเรียนและกิจกรรมจริงๆนะคะเนี่ย ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากครอบครัวค่ะ เพราะมีคุณพ่อเป็นถึงโปรดิวเซอร์เพลงที่แกรมมี่ และมีคุณแม่เป็นอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ วันนี้มีคุณแม่มาด้วย ปอร์เช่เลยขอไปพูดคุยสักเล็กน้อยค่ะ
จริงพี่เบิร์ดก็รักหลานทุกคนหมดนะเนาะก็แต่อาจจะมีแบบคนนี้เรียนเก่งอะไรเงี้ยก็อาจจะพูดถึงบ่อยอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆก็จะรัก หลานๆเกือบทุกคนนะคะค่อนข้างภูมิใจคือเขาไม่ดื้อแล้วเขาก็จะแบ่งเวลาเขาเรื่องอ่านหนังสือเรื่องกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะแล้วบางทีเวลาก่อนสอบเขาจะรู้ของเขาเองเขาจะทำตารางเขาเองดูหนังสือถึงตีหนึ่งตีสองแล้วเขาจะตั้งเวลาตื่นประมาณตีห้าขึ้นมาทบทวนอีก
อ้าว เผลอแป๊บเดียวหลานสาวซุปตาเราหายไปไหนซะแล้ว
อ้าวทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังเช็คพวกตารางเรียนของเทอมหน้าอยู่ค่ะที่เพิ่งลงไป
ขยันสมคำร่ำลือจริงๆงั้นมาคุยกันนิดนึง
<laughs> ได้ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการแบ่งเวลา ตอนนี้ได้แบบเข้าวงการมากขึ้นแบ่งเวลายังไงอะคะ
คือถ้าเรียนมหาลัยเราสามารถเลือกวิชาเรียนได้อยู่แล้วค่ะนกก็จะเลือกแบบเรียนช่วงเช้าแต่ก็ไม่เช้ามากเพราะว่าเช้ามากก็ตื่นไม่ไหว <laughs> เพราะว่าเราแบบทำงานดึกอะไรค่ะก็แบบเริ่ม10 โมงเสร็จ2 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนจันทร์ถึงพฤหัสเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีงานเยอะกว่า
และนี่ก็เป็นเพียงน้ำจิ้มที่ปอร์เช่นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เพราะภายในปีนี้นกสโรชินกำลังจะมีผลงานในวงการบันเทิงเป็นซีรีส์ถึง 2 เรื่อง และโปรเจกต์เพลงที่ทั้งร้องและเต้น ยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ กิติศักดิ์ กาสิกูลถ่ายภาพ นันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ยกทัพข่าวเช้ารายงานค่ะ
วิทยเรียนเก่งด้วยแล้วคุณผู้ชมดูสิคะมีเขี้ยวตอนยิ้มเนี่ยเหมือนแบบว่าป่าเบิร์ดเลยอ่ะคนนี้ดีมากๆเลยนะคะก็เผื่อจะได้เห็นนะคะว่ามาคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนป่าเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตก็ได้ค่ะตอนนี้หมดเวลา